นะครับตรงนี้ขบวน ผ้าป่าสามัคคีนะครับของเราก็ขยับไปเรื่อยๆนะครับในรอบศาลาของเราประมาณ3 รอบนะครับ สำหรับท่านที่ ตรงนี้นะครับอยากจะร่วม ขบวนนะครับใน3 รอบวันนี้เพื่อเป็นบุญกุศลนะครับก็เรียนเชิญได้
ไม่ได้ไปยืนอยู่ฝั่งทางโน้นมันร้อนแดด
พี่น้องในชุมชน
ไม่ได้ไปยืนอยู่ฝั่งทางโน้นมันร้อนแดด
จุดแล้วสวยงาม
มันค่อยสว่าง
ดูแล้วก็ชื่นใจนะครับด้วยของดีนะครับ
พี่น้องจ้าอันนี้กับบรรยากาศงานอัน ผ้าป่าสามัคคีเลยจ้าพี่น้องจ้าหรือว่าเป็นอัน การผ้าป่าอันเพื่อหารายได้อันมาสมทบทุนสร้างอัน ศาลาอัน บ้านโคกสูงหรือว่าวัดเทพประสิทธิ์นั่นเองจ้าพี่น้องจ้า อันหรือว่าบูรณะเนาะอันภาษาสงฆ์หรือว่าภาษาชาวบ้านเขาก็สร้างซ่อมแซมนั่นเองจ้าพี่น้องเพราะว่าศาลาหลังเก่าที่บ้านอยู่คู่บ้านของอันโคกสูงเขานี่ก็ชำรุดทรุดโทรมก็สิอยู่ในคลิปแรกเด้อที่ว่าทัดดาวอันเคยถ่ายให้เบิ่งแล้วเนาะจ้าพี่น้องจ้าก็สิอยู่ในคลิปแรกแต่ว่ามื้อนี้ก็สิเป็นมื้อผ้าป่าเนาะจ้าพี่น้องตรงกับมื้อสงกรานต์พอดีเนาะก็สิพี่น้องเฮาที่ว่าเฮ็ดงานอยู่ ทั้งอันไกลหรือว่าทั้งกรุงเทพมาทั้งอื่นทั้งไกลก็สิมาในมื้อสงกรานต์นี่ก็สิมันเฮ็ดผ้าป่าเพื่อที่สิได้ถวายอัน เงินหรือว่าปัจจัยนี่สร้างอัน ศาลาหรือว่าอันบูรณะศาลา วัดเทพประสิทธิ์นั่นเองจ้าพี่น้องจ้านี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะจ้าเดี๋ยวถ้าดาวสิเป็นพาถ่ายเบิ่งเรื่อยๆเด้อจ้าพี่น้องแล้วก็มีโรงทานมีหยังพร้อมเด้อจ้าพี่น้องจ้าบรรยากาศ ภายในมื้อนี้เนาะจ้าพี่น้องจ้านี่ก็ โอ้ยกล้องก็จักสิมืดสิมัวเนาะจ้าพี่น้องจ้า
เฮ็ดลงทานมากขึ้นมาเราเบิดกับว่า
พี่น้องจ้าอันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศอยู่ในศาลาเด้อจ้าพี่น้องเพื่อที่สิร้อน
มาไปได้กับขึ้นอีกเด้อ ที่ได้มาถวายทานกัน
น้ำมันปัจจัยถวายอันพระคุณเจ้าเนาะจ้าเพื่อที่สิได้น้ำมันปัจจัยหรือว่าเงินนี่ไปอันซ่อมแซมบูรณะศาลาหลังเก่าของเฮาเนาะจ้าพี่น้องถ้าดาวกับพามาถ่ายบรรยากาศเด้อจ้าอันนี้ก็อยู่ภายในศาลาเนาะหลังจากที่ว่าเฮาแห่เสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะจ้าพี่น้องกาสิอันบ่อน
มาถวายทานกันเด้อพร้อมกันเด้อ วันนี้ก็ใส่เครื่องนี้
ถ่ายบ่เบิดเนาะแต่ว่ากสิอันถ่ายเก็บเป็นคลิปเป็นบางช่วงบางตอนเนาะจ้าพี่น้องนี่ก็ คนส่วนหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องในอันหมู่บ้านเฮาก็เพื่อที่สิมาถวายอัน ปัจจัยให้พระคุณเจ้าแต่ว่าอีกส่วนหนึ่งก็สิอยู่ข้างนอกเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะรอเฮ็ดโรงทานเนาะอันนี้ก็เป็นบรรยากาศอยู่ภายใน ศาลาหลังใหม่วัดเทพประสิทธิ์ของเฮานั่นเองจ้ะพี่น้องจ้ะแต่ว่ากุฏิหลังเก่านั่นทัดดาวสิบ่ได้ไปถ่ายให้เบิ่งเด้อเดี๋ยวอันมีเวลาสิไปถ่ายลงคลิปให้เบิ่งอีกเนาะจ้ะพี่น้องเพราะว่า คลิปที่แล้วที่ว่าทัดดาวอันเคยถ่ายให้เบิ่งนั่นก็หลายเดือนที่ผ่านมาแล้วเนาะตั้งแต่ที่มีการอัน ปรึกษาหารือกันว่าสิเฮ็ดการนั่นเฮ็ดผ้าป่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้าแต่ว่า อันนี้ก็สิชุลมุนจักหน่อยเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่าอันก็สิพยายามอันเก็บบรรยากาศให้ทั่วถึงเนาะจ้ะพี่น้องจ้าอันนี้ก็กำลังอัน คณะกรรมการเพิ่นก็กำลังประสานงานกันแล้วก็เพื่อที่สิเตรียมความพร้อมในการนั่น ทอดกฐินหรือว่าถวายปัจจัยนั่นแหละจ้าพี่น้องจ้านี่ก็เป็นงานผ้าป่าสามัคคีของบ้านโคกสูงเฮาเนาะจ้าพี่น้องหลังจากถวายสังฆทานโอ้ยสังฆทานพนะขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องหลังจากถวายอัน ปัจจัย อันผ้าป่าสามัคคีเสร็จแล้วก็สิมีการนั่น มีโรงทานมีอย่างจังซี่ล่ะพี่น้องจ้ากะ เดี๋ยวจังใดก็สิพาไปเบิ่งบรรยากาศภายนอกอีกเด้อจ้าพี่น้องแต่ว่าตอนนี้ก็เบิ่งบรรยากาศภายในไปก่อนเนาะก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้องจ้า มื้อนี้ก็สิพาจัดเก็บคลิปไปเรื่อยๆล่ะพี่น้องจนกว่าที่สิเสร็จงานเนาะจ้าพี่น้องจ้า อันหาลังเคียกะคลิปบางช่วงบางตอนก็อาจเสียนท้าไปไทย บ่ทั่วถึงเนาะก็ต้องขอโทษขออภัยด้วยจ้ะพี่น้องกับมาเอาบุญนำกันเด้อมาเอาบุญนำทัดดาวเด้อพี่น้องจ้านี่ล่ะจ้าผ้าป่าสามัคคีของบ้านเฮาเนาะจ้ะพี่น้องบรรยากาศภายในศาลาอันนี้ก็สิเป็นส่วนหนึ่งเนาะเนื่องจากกัน สถานการณ์ โควิดเนาะจ้ะพี่น้องคนก็สิบ่เข้ามาหลายปานใดเพราะว่าก็ ส่วนหนึ่งก็สินั่งถ่าอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้า
ถือว่ามื้อนี้ นะครับ เป็นมื้อ สมบูรณ์พูนสุขนะตั้งแต่เช้ามานะครับได้เตรียมงานกันมาหลายเป็นเดือนพุ่นละ ส่วนจะได้มาถึงมื้อนี้
นี่ก็เป็นบรรยากาศภายในศาลาของเฮานั่นเองจ้ะพี่น้อง
ในนามของคณะกรรมการหมู่บ้านบ้านโคกสูงยินดีต้อนรับ
พี่น้องพี่ป้านาอาหรือว่าน้องนงหลายๆคนที่ว่าเฮ็ดงานยุ่นไกลบ้านหรือว่าอยู่ต่างจังหวัดนี่ยังที่กลับมาบ้านในช่วงสงกรานต์เนาะจ้ะพี่น้องก็กลับมาเฮ็ดบุญแล้วก็ถวายท่าน ปัจจัยหรือว่าผ้าป่าสามัคคีล่ะจ้ะพี่น้องจ้ะทัดดาวกับวัน อาจสิบ่รู้ถึงบ่รู้ลึกกันในบางเรื่องก็ต้องขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องจ้าเพราะว่าเรื่องใดที่ เว้าบ่ถูกต้องหรือว่าผิดพลาดประการใดทัดดาวก็ต้องขอโทษขออภัยนี่ก็เป็นบรรยากาศเนาะจ้ะอยู่ในศาลาหลังใหม่เด้อจ้ะพี่น้องแต่ว่าอันที่ว่าเสียนเหตุการณ์นั้นบูรณะนั่นก็คืออยู่ศาลาหลังเก่าเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะเดี๋ยวอันทัดดาวสิพาไปเบิ่งบรรยากาศโรงทานอยู่ข้างนอกเนาะจ้ะพี่น้องจ้ะ
เห็นรายชื่อ
แล้วตามกันไปเลย พี่น้องจ้านี่ก็เป็นโรงทานนะจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นโรงทานก็สิมีก๋วยเตี๋ยวมีส้มตำมีลูกชิ้นมีน้ำมีอย่างจังซี่ล่ะจ้าพี่น้องนี่ก็เป็นอัน ในงานนั่นผ้าป่าสามัคคี ช่วงอัน สงกรานต์บ้านเฮาเนาะจ้าพี่น้องจ้าเดี๋ยวทัดดาวสิพายางเบิ่งเด้อจ้าพี่น้องนี่ก็สิมีอันก๋วยเตี๋ยวแล้วก็ อันนี้ก็เป็นการที่ว่าจัดเตรียมไว้เนาะจ้าหลังจากที่ว่าอันถวายอัน ผ้าป่าแล้วก็สิมีการอัน กินโรงทานมีอย่างสิล่ะจ้าพี่น้องอันนี้ก็สิเป็นการเตรียมไว้ก็สิมี โรงทานขนมเส้นหรือว่าขนมจีนนั่นแหละพี่น้องก็สิมีน้ำ แล้วก็มีอันตำบักฮุงมีลูกชิ้นอย่างจังซี่ล่ะพี่น้องจ้าบรรยากาศ อันนี้กับบ้านเฮาเด้อจ้าพี่น้องสงกรานต์ก็ฮ้อนฮ้อน แต่ว่าช่วงอันที่ว่าอันต้น เดือนเนาะกับหนาวเอาสิตำย้ำใดนี่ อันนี้ก็โรงทานลูกชิ้นสาวๆก็เหรียญเฮี้ยนหน่อยกัน อะไรนะ กินได้ยัง ก็ดี ดีจ้าพี่น้องกะสิอันนี้ก็สิเป็นอัน ขนมหวานกล้วยบวชชีจ้าพี่น้องจ้ากะสิ ประมาณนี้แหละจ้าพี่น้องโรงทานแต่ว่ากับช่วงนี้ก็กำลังจัดเตรียมอยู่เนาะพี่น้องจ้าเพราะว่าเดี๋ยวทัดดาวก็สิพาเก็บบรรยากาศไปเรื่อยๆแล้วมื้อนี้ ก็สิมีลูกชิ้นทอดมีตำบักหอกบักฮวงจังซี่ล่ะพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ทัดดาวก็สิฝากไว้ส่ำนี้เดี๋ยวพี่น้องเดี๋ยวค่อยพบพ้อกันคลิปหน้าเนาะพี่น้องจ้าอันคอนไปเฮ็ดบุญก็น่าจ้าพี่น้องจ้าจบคลิปด้วยตำบักหุ่งรสเด็ดเจ๊พินนั่นเองจ้า พบพ้อกันคลิปหน้าพี่น้องบ๊ายบาย